ชาเขียวค่ะ ชาเขียวร้อน ที่ชงของเรานะคะทุกคน แต่จริงๆแล้วก็คือของกาแฟค่ะ ชาเขียวรอบบ่าย ดื่มหอมชื่นใจ อันนี้น้ำร้อนนะคะทุกคน โอเค หอมหอม ยังดื่มไม่ได้นะคะ ไปดื่มกันค่ะ พาไปดื่มชาเขียวค่ะ ศาลาน้อยของเรา บรรยากาศนอกบ้าน ช่วงบ่ายนะคะทุกคนเนี่ย ชาเขียวไม่ใส่ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ชาเขียวร้อน Hot Green Tea บรรยากาศนอกบ้านค่ะทุกคน ดีไหม นานๆก็จะได้ จะ จะมานั่งสักทีนะคะ อันนี้ วันนี้นึกอยากจะพามานั่ง ก็มานั่งนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พามานั่งกินลมชมวิว จิบชาเขียวนะคะ อืม หอมชื่นใจค่ะทุกคน ชาเขียวร้อนๆ หอมหอม ได้รสชาติชาเขียว อันนี้ก็จะมาดื่มช่วงบ่ายนะคะ อันนี้ก็จะมาเล่าสู่ฟังนะคะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆผู้สาวสายฝอคนที่กำลังหาสามีฝรั่งอยู่นะคะ จะเล่าสู่ฟังว่าเออเรื่องอคนที่มีหมามีแมวนะคะ คนที่เขาฝรั่งที่เขาเลี้ยงหมาแล้วก็เลี้ยงแมวนะคะ ที่ไปเห็นที่ไปอยู่เมืองนอกมานะคะ ทุกคนอยู่ที่อเมริกานะคะ คนฝรั่งเขาจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว หรือว่าสัตว์เลี้ยงของเขาเหมือนอ่าคนในครอบครัวคนหนึ่งนะคะ ทุกคนเขาจะไม่เลี้ยงเหมือนเหมือนคนบ้านเรานะคะ อันนี้ก็คือจะมาเล่าสู่ฟังว่าผู้สาว อ่าสายฝอนะคะ คนที่อ่าไม่ชอบหมาชอบแมว <laughs> หรือว่าเลี้ยงไม่ได้ หรือว่าเออน่าหมาน่ารักก็น่ารัก หรือว่าน้องแมวน้องหมาน่ารักก็น่ารัก แต่เราไม่ชอบเลี้ยงที่หรือว่าชอบที่จะดูแล หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ชอบนะคะ เกิดหนุ่มฝรั่งเขามีน้องหมาน้องแมวเนี่ย เราก็จะบอกเขาไปเลยนะคะว่าเออเรานี่เป็นคนไม่ไม่ไม่ชอบอ่าเลี้ยงอ่าน้องหมาน้องแมว ไม่ชอบดูแล แต่บางคนก็ชอบนะคะ ก็ไม่ว่ากัน แต่ในพูดในกรณีที่คนที่ไม่ชอบ นะคะ ทุกคนอย่างเยริซ่านี่ก็คือไม่มาเอ่อน้องหมาน้องแมวเนี่ยน่ารักก็น่ารักนะคะ ทุกคนแต่จะไม่ชอบอ่าจับหรือว่าจะไม่ชอบดูแลหรือว่าขนหมาขนแมวอะไรแบบนี้เยริซ่าก็จะเป็นภูมิแพ้หรือว่าจะจามนะคะ อย่างคนที่ไม่ชอบเราก็ เอ่อต้องบอกเขาไปเลยนะคะว่าเออเราไม่ชอบเราเป็นภูมิแพ้หรือว่ายังไงหรือว่าเราไม่ชอบดูแล เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะเลี้ยงเหมือนคนในครอบครัว นะคะ ทุกคนเขาจะไม่คิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้ขอบอกเลย บางคนเขาก็ เออ อาหารคนคำหนึ่ง อ่าน้องหมาเอ่อน้องหมาคำหนึ่งนะคะเขาจะไม่เขาจะไม่ถือนะคะเขาก็จะลูบหลังหรือว่าอะไรกอดหอมเลีเอ่อเลียปากหรือว่าอะไรเนี่ยก็คือบางคน ถึงกับว่าไปนอนอยู่บนเตียงด้วยกันค่ะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริง <laughs> แต่ถ้าเราไม่ชอบก็จะเป็นก็จะเป็นปัญหาอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ชอบแต่เยริซ่านี่ไม่ชอบนะคะ ไม่ไม่แบบว่าเออเลี้ยงข้างนอกได้ แต่จะมาให้เลี้ยงวิ่งในบ้านนี่เยริซ่าไม่อยากทำความสะอาด หรือว่าขนหมาขนแมวอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบอย่างเยริซ่านี่เราเราก็พูดไปเลยว่าเออเรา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 หมาเออน้องหมาน้องแมวน่ารักก็น่ารักแต่เราไม่ชอบดูแลค่ะ แต่ฝรั่งเขาบางคนเขาก็ จะเอ่อเอาแบบว่าเออนอนโซฟาหรือว่าบางคนก็ขึ้นไปนอนที่นอนเลยนะคะ กอดหอมนะคะ อันนี้คือคนฝรั่งนะคะ ให้ให้เล่าให้เป็นความรู้นะคะว่าเออฝรั่งเขาเลี้ยงเหมือนคนในครอบครัว เขาก็จะรัก แล้วก็ หมาของเขาหรือว่าแมวของเขานะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็จะอยู่กับเขาไม่ได้นะคะ ก็คือเราก็ต้องไปหาคนที่ ไม่ต้องเลี้ยงหมา เลี้ยงแมวนะคะ แต่ก่อนไอ้นี่ก็ต้องตกลงกันก่อนนะคะ ทุกคนว่าเออเราไม่ชอบดูแล แต่บางคนเขาก็จะเข้าใจเรานะคะ บางคนเขาก็ไม่เข้าใจนะคะ อันนี้มาเล่าสู่ฟังสำหรับคนที่ไม่ชอบที่จะดูแลน้องแมวน้องหมานะคะ ฝรั่งเขาคิดว่าเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่งนะคะ เขาจะไม่เลี้ยงแบบบ้านเรานะคะ ทุกคน อันนี้มาเล่าสู่ฟังนะคะ